สำหรับคลิปนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมไปดูการปลูกพริกในขวดกันครับเป็นวิธีการปลูกที่ง่ายมากๆครับปลูกด้วยขวดน้ำ5 ลิตรครับใครที่ชอบทานพริกนะครับและอยากปลูกให้มันดกแบบนี้นะครับไปชมวิธีการปลูกกันเลยครับ ฝากคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับจะขอบคุณมากๆเลยนะครับ นำขวดน้ำ5 ลิตรครับผมมาผ่าครึ่งครับ เจาะรูตรงกลางตรงฝานะครับ จากนั้นนะครับก็นำเชือกนะครับมาร้อยตรงรูครับผมเดี๋ยวเราจะทำเป็นสะพานน้ำขึ้นไปครับ เชือกเนี่ยเราเลือกเป็นเชือกที่มันเป็นผ้านะครับที่มันอมน้ำได้ดีครับ ดินที่ใช้นะครับคุณผู้ชมก็จะเป็นดินขี้เถ้าผสมกับแกลบตากแห้งครับ หรือเราไม่มีดินพวกนี้นะครับเราก็ใช้ดินถุงปลูกต้นไม้ทั่วไปได้หมดเลยครับ ใส่น้ำลงไปให้เต็มเลยนะครับคุณผู้ชม อุปกรณ์การปลูกรูปร่างของเราก็จะประมาณนี้นะครับ รดน้ำที่ดินปลูกของเราให้ฉ่ำเลยนะครับคุณผู้ชมจากนั้นนะครับเราก็เอาต้นกล้าพริกมาลงปลูกได้เลยครับ ประมาณ5วันครับคุณผู้ชมเราก็จะได้ไซส์ประมาณนี้ครับ ประมาณ 3-4 วันนะครับคุณผู้ชมก็หมั่นมาดูน้ำสักครั้งนะครับอย่าปล่อยให้น้ำด้านล่างแห้งครับ ประมาณ20วันครับคุณผู้ชมก็จะได้ไซส์ประมาณนี้ครับ คุณผู้ชมมีปุ๋ยจำพวกฟอสเฟตเนี่ยก็ใส่ลงไปได้ครับ จากนั้นนะครับคุณผู้ชมก็ใส่เปลือกไข่ตากแห้งตามลงไปครับไม่มีฟอสเฟตเนี่ยก็ใส่แค่เปลือกไข่ตากแห้งอย่างเดียวก็ได้นะครับ เปลือกไข่ตากแห้งเนี่ยนะครับคุณผู้ชมเหมาะกับการเอามาทำเป็นปุ๋ยของพืชมากๆเลยครับเพราะว่ามีแคลเซียมคาร์บอเนตค่อนข้างเกือบ 100% ของเปลือกไข่เลยครับ อายุต้นประมาณ40วันครับคุณผู้ชมเราก็จะได้ต้นไซส์ประมาณเท่านี้ครับผมอยากให้คุณผู้ชมช่วยพูดคุยกับผมหน่อยนะครับช่วยคอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับว่าชอบเอาพริกเนี่ยไปทำเมนูอะไรกันครับ ตอนนี้นะครับคุณผู้ชมต้นเริ่มติดผลผลิตแล้วนะครับแถมดอกเนี่ยออกมาเรื่อยๆเลยครับ เดี๋ยวเราจะตัดภาพไปตอนที่พริกดกๆเลยนะครับคุณผู้ชมไปดูสิครับว่าตอนที่มันติดเต็มต้นเนี่ยสวยน่ารับประทานไหมครับ ประมาณ80วันนะครับคุณผู้ชมก็จะได้เห็นพริกดกๆแบบนี้เลยนะครับ เราปลูกใส่ขวดไว้แบบนี้นะครับคุณผู้ชมไม่ต้องกลัวโรคแมลงเลยนะครับเพราะว่ามันดูแลง่ายนะครับเพราะว่าพริกเนี่ยมันชอบเป็นเพลี้ยนะครับเพลี้ยเนี่ยชอบมากินใบมากๆเลยครับชอบทำให้ใบหยิกใบงอนะครับ ใครชอบทานพริกนะครับแต่ว่าอยู่ในเมืองอยู่คอนโดหรือมันไม่มีพื้นที่ปลูกเนี่ยนะครับคุณผู้ชมก็ลองเอาวิธีนี้ไปทดลองปลูกกันดูนะครับ อย่าลืมนะครับคุณผู้ชมผมขอฝากกดไลค์กดแชร์ให้คลิปวิดีโออันนี้หน่อยนะครับ ท่านที่แชร์วิดีโออันนี้ให้นะครับก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับผม ข้อระวังของการปลูกพริกเนี่ยนะครับคุณผู้ชมพยายามปลูกห่างๆมดนะครับเพราะว่ามดเนี่ยมันชอบเลี้ยงเพลี้ยครับ คุณผู้ชมอยากให้ผมทำวิธีการปลูกพืชตัวไหนนะครับคอมเมนต์บอกผมได้นะครับผมอ่านทุกคอมเมนต์เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านมากๆเลยนะครับที่รับชมวิดีโอนี้จนจบครับ